สวัสดียามเช้าค่ะทุกคน วันนี้หนูแหม่มจะมาซื้อ กับข้าวจากรถที่เขาเล่มาขายปลานะคะทุกคนก็จะมีพวกปลาส้มพวกปลาร้าปลาจ่อมอะไรพวกนี้เนาะทีนี้หนูแหม่มไม่ทันค่ะทุกคนรถเขาวิ่งเข้าไปในหมู่บ้านแล้วไม่รู้ว่าเราจะไปทันหรือเปล่าตั้งใจว่าจะไปซื้อปลาส้มเพื่อที่จะเอาไปทำกับข้าวเอาไปจังหันยามเช้าค่ะทุกคนค่ะตอนนี้ไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้รถเพราะว่าเห็นเขาประกาศแป๊บเดียวแล้วเขาก็แวบหายไปเลยเราก็อยู่ในครัวได้ได้ยินเสียงแว่วๆเดี๋ยวเราจะเดินไปดูค่ะว่า เราจะทันเขาหรือเปล่า
เป็นการป้องกันน้ำจากแม่น้ำมูลและก็ห้วยสำราญที่เอ่อล้น
<laughs> อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะคะทุกคน ตื่นมาขีตาบลัง
ตลิ่งเข้ามาท่วมนาเขาในพื้นที่ตำบลน้ำคำเนาะครับ
ตอนนี้บรรยากาศยามเช้าคือดีมากค่ะโอ้ทันอยู่ค่ะทุกคนดู
ซึ่งจากการประเมินสถานการณ์เบื้องต้นเนี่ย
บรรยากาศยามเช้าคือดีมีหมอกจางๆยามเช้าๆนะคะทุกคน
หากบ่มีฝนตกลงมาคาดว่าพื้นที่นาเขาของพี่น้อง
โอ้มีอยู่รถ
ก็จะรับผลกระทบหน่อยลงนะครับ
ขายกับข้าวสองคันอยู่ด้านนี้ค่ะ
จะได้ก็ตามครับนายทวีศักดิ์ทรงอยู่รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้กำชับให้นายอำเภอเมือง
สองคันเลย มีรถขายกับข้าวแล้วก็รถขายปลาส้ม เขาจอดรอเราอยู่ค่ะ
เกษตรอำเภอเมืองนะครับว่าท่านผู้ว่าเพิ่นให้ความสนใจปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้อง
เสียงก็จะได้ยินเสียง
ที่มีความเดือดร้อนต้องรีบลงพื้นที่พบปะชาวบ้านไปทำความเข้าใจ
กระจายข่าวของในหมู่บ้านด้วยนะคะ ข่าวแดนลำดวนข่าวยามเช้าของเมืองศรีสะเกษ
แนว แนวทางการช่วยเหลือจากราชการนะครับโดยไม่ต้องรอ นะ
เอาอันไหนก่อนดีล่ะ
นี่ก็เป็นเรื่องของ
อันนู้นเขาก็จะไปอันนี้เขาก็จะไป
ทางจังหวัดเพิ่นลงไปดูแลแก้ไขปัญหาเรื่องเรื่องน้ำนะครับ
เดี๋ยวจะไปซื้อผักร้านนู้นก่อน
ถึงเบิ้งเอ้าเป็นยังไง
เดี๋ยวไปซื้อผักร้านนู้นก่อนค่ะ
เบิ้งจากระดับน้ำอยู่นี่ก็มาแล้วนะครับ น้ำจากทางภูสิงห์ก็ลงมาแล้วพี่น้องทั้ง ปางกูพี่น้องทั้งอุทุมพรนี่ก็เริ่มมีผลกระทบแล้วเนาะครับ
และน้ำกลรถ
ก็เอา คอยดูแลแก้ไขกันไปครับคันแม่นว่าบ่มีฝนก็มาอีกเนาะ ก็คือสิบ่มีปัญหาเท่าใดนะครับคันบ่มีฝนก็มานี่ปัญหาก็คือสิบ่หลายพอปานใดครับ
ข้าวพร้อมบริการ
สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดศรีสะเกษแจ้งให้กับร้านค้าขายอาหารสัตว์นะครับ
โอ้ยแม่ค้าลูกอ่อน แม่ค้าแม่ลูกอ่อน หกโมงห้าสิบสอง
ให้เฝ้าติดต่อ
เครื่องปรุงต่างๆครับพร้อมกับนะครับ
ใบอนุญาตเด้อ ผู้รับใบอนุญาต
มานำตื่นหรือยัง
อาหารสำเร็จรูปมา
ผู้ใดประสงค์สิขอ
มีกะหล่ำ
บริการท่าน
ต่อใบอนุญาต
ปีไหม
แล้วเชิญเลยครับ
ให้ยื่นคำขอต่ออายุใบอนุญาต
กับข้าวกับข้าวรถกับข้าวมาให้บริการท่านแล้ว
โอ้ยเอาเอาเอา
อยากจะได้สินค้าใช้ภายในครัวเรือนของท่าน
ก็คือเมื่อก่อน วันที่ใบอนุญาตนั้นสิ้นอายุ
เรามาพร้อมบริการท่านถึงที่
ไปติดต่อก่อนนะครับ
กับข้าวทางนี้เลยครับด้านหน้าด้านในเชิญแวะดู
ตอนนี้ก็ ไป ติดต่อทาง
ทีนี้เราได้กับข้าวฝั่งนี้แล้วเราจะไป
ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับที่
เอากับข้าวอันโน้น
สำนักงานขนส่ง
ดู
นะครับจังหวัดศรีสะเกษนี่แหละครับ
ย้ายกับ
ไปติดต่อเบิ่งผู้ใด
ย้ายกลับไป
ประสบภัยจากการใช้รถใช้ถนน
วัดแต่เช้าเกิน
นะครับ ก็ไปติดต่อยื่นขอความช่วยเหลือเพิ่นสิจัดสรร เงินมาให้นะครับติดต่อที่สำนักงานขนส่งจังหวัดศรีสะเกษนะครับ จนฮอดวันที่สามสิบธันวาคมครับ เทศบาลเมืองศรีสะเกษเพิ่นจัดตั้งศูนย์อำนวยการเฉพาะกิจป้องกันอุทกภัย ประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ป้าสมค่ะ
นะครับ จัดเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงด้วยครับ
อ่ามันมีผสมอย่างมั่งอะคะ
มีปลานิล
ติดต่อขอความช่วยเหลือได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์
ส้ม
สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง
ส้มปลาปึง
อ๋ออันนี้สมปะ
สี่หกครับ
ปลาขอ
เปิง
ศูนย์ สี่ ห้า หก หนึ่งสอง
แล้วก็ปลานิล
หกสี่หก
แล้วก็
หรือว่าหนึ่ง
ปลาจีน
เก้า เก้า
ปลาตะเพียนบ่
โอเค
หรือว่าหนึ่งหนึ่งสามสอง
มีจ้ะแล้วปลาสวาย
ก็ได้ตลอด
อื
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ม ปลาไหนดีล่ะ
แล้วแต่ชอบ
<laughs> มันเค็มมากไหม
ไอ้เจ้านี้บ่เข้มจ้ะ
ช่วงนี้นั้น
อ๋อ แล้วขายชิ้นยังไง
อบต กับเทศบาลทุกแห่งเพิ่นเตรียมเปิดรับสมัคร
อ่าขายโลละร้อยสี่สิบจ้ะขีดละสิบสี่บาท
ขีดละสิบสี่บาท
แล้วแต่จะเอากี่ชิ้น
นะครับ
เอาปลาอะไรดีอะ
รับสมัคร
ปลาอะไรดีนะกินนะ
เรียกว่า
เลือกว่าถึงได้ปะเนี่ย
เป็น คณะกรรมการเลือกตั้ง
เอ้ย
ประจำ
อ๋อชิ้นแบบนี้
ตำบล นะครับ
จ้ะ
อันนี้เขาเอิ้นปลาอย่างกะ
องค์การบริหารส่วนตำบลองค์การบริหารเทศบาลนี่สิครับเพราะว่าเพิ่นสิมี
อันนี้ปลาปึงจ้ะปลาปึง อันนี้ปลาขอก
การเลือก
ราคาเหมือนกันเหรอ
เหมือนกันจ้ะ
สมาชิกเพิ่นสิสิ้นสุดเดือนพฤศจิกา
เฮาร่วมกันได้ไหม
ได้จ้ะ
นะครับเพิ่นสิไปเลือกประมาณสักมกรานี่แหละ
โอเค
เพิ่นก็เลยต้องมีการ สรรหาเป็นคณะกรรมการเลือกตั้ง
เดี๋ยวจะเอาไปหนึ่ง
ประจำท้องที่ของเพิ่นนะครับ
เออไม่ ถ้าชอบมันก็
ทุกตำบลทุกเทศบาลนะเทศบาลตำบล
มันหน่อย
เออ
นะครับทุกหม่องเลยครับ
อันนี้มันมั่นใช่ไหม
ผู้ใดสนใจก็
จ้ะมันพอดี มันไม่เลี่ยน
ไปติดต่อสอบถามรายละเอียดกันได้ครับ
อ่า
มันปลาอร่อย
เอาตัวนี้ดีกว่า
ส่วนมากนี่เพิ่นจะติด ในกฎหมายเพิ่นระบุนะครับก็สิพร้อมๆกันครับคือรับสมัคร
เอา เอาสามชิ้นก็พอมั้ง
จ้า
ตั้งแต่วันที่หก ถึงวันที่สิบตุลาครับ วันที่หกถึงวันที่สิบตุลานะครับ ทุกอบต
ครึ่งกิโลจ้ะ
ทุกอบตทุกเทศบาลตำบล
เจ็ดสิบบาท
ที่เพิ่นสิหมดอายุพฤศจิกาเนาะ หมดอายุนายกเพิ่นหมดอายุพฤศจิการับสมัครคณะกรรมการ เลือกตั้งการเลือกตั้งนะครับไปติดต่อเบิ่งครับ
เจ็ดสิบอันนั้นนะคะอันนั้น
สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์
อันนี้มะขามเปียก
คืออะไร
สมาชิกสหกรณ์
ยี่สิบบาท
เราอันนี้ล่ะ
การเกษตรอุทุมพรพิสัยแจ้งให้สมาชิกได้ทราบเด้อ
อันนี้จะเป็นแจ่วบองสุก ปลาร้า
เออ
อันนี้จะเป็น
บางส่วนยังบ่ทันไปชำระก็ติดต่อ
ปลาร้าใส่
ชำระเพิ่นได้นะครับ
แมงดา
แล้วก็ทางท่าน
ของละสิบ
เอากับปลาร้าแมงดา
ผู้ใหญ่บ้าน
อันหนึ่งเหรอ
ค่ะ
บ้านหมู่ที่หนึ่งตำบลห้วยทับทันนะครับ
แค่นี้ละ
เป็นแปดสิบ
เป็นท่านผู้
ได้แล้วค่ะทุกคน
เอามาทั้งบุญกฐินจังน้อยครับบัดนี้
กับข้าววันนี้เช้านี้หมดไปหนึ่งร้อยบาทค่ะทุกคนค่ะ
บุญไอ้นี่ เอาเอาไอ้นี่ซะก่อนเนาะ
ไม่ใช่หนึ่งร้อยบาทสิ
เพราะว่า
ร้อยกว่าบาท
ทางสังฆทานนี่สิปิดท้ายแล้วเด้สิปิดท้ายแล้วเพราะสิออกพรรษาวันที่เจ็ดนี่แล้วนะครับ
เพราะได้ผักมาด้วย บรรยากาศยามเช้าคือมีหมอกลงแล้วนะแล้วก็
สังฆทานวันอาทิตย์ที่ห้านี้นะครับอยู่ที่วัดศรัทธาสามัคคี
ตอนนี้ก็ ประมาณหกโมงกว่าแล้วค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวหนูแหม่มจะต้อง
นะครับหมู่ที่สิบสองตำบลภูเงินกันทะลักเด้อครับ
รีบไปทำกับข้าวเพื่อที่จะไปจังหันยามเช้าๆนะคะวันหยุดเราจะไปจังหันกันทุกทุกวันหยุดนะคะ
แล้วก็สังฆทานของ อำเภอน้ำเกลี้ยงนะครับอำเภอน้ำเกลี้ยงสังฆทานเป็นวันที่ห้าวันอาทิตย์มื้ออื่นปิดท้ายอยู่ที่วัดหลวงภูอำเภอน้ำเกลี้ยงครับ
แล้วก็ใกล้ที่จะออกพรรษาแล้วเนาะเหลืออีกแค่สองสามวันก็ออกพรรษาแล้วค่ะทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขและก็สุขภาพแข็งแรง
สังฆทานของอำเภอบึงบูปิดท้ายรายการ
ร่ำรวยเฮงๆปังๆกันทุกคนทุกบ้านทุกหลังนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็
นะครับ อยู่ที่วัดบ้านม่วงตำบลโคกบึงบุญนะครับกับปิดท้ายรายการนะครับ
บ๊ายบายและสวัสดีค่ะ
ก็ทาง
มีรถมาพอดี
สาบัตร
<laughs> บรรยากาศคือดีมาก
ออกพรรษาวันพระใหญ่วันที่เจ็ดตุลานี้นะครับ
โอ๊ยฉันไปเหยียบอะไรเนี่ย
ทางบ้านโน่นสูงบ้านโน่นสูงเป็นที่ป่าเด้
บ๊ายบายค่ะ